ช่วงคนกระจายข่าววันนี้ครับคุณสนชัยจารุสันติสุขคนกระจายข่าวจะมาบอกเล่าเรื่องราวให้ทุกท่านได้ทราบเกี่ยวกับการขยายเวลาต่ออายุใบขับขี่ล่วงหน้าและการใช้ใบรับรองแพทย์ครับติดตามคนกระจายข่าวครับ
ข่าวด่วนจากทางขนส่งนะครับโดยกรมการขนส่งทางบกก็แจ้งถึงพี่น้องประชาชนที่จะต่ออายุใบขับขี่นะครับตอนนี้ได้มีการขยายระยะเวลาการต่ออายุใบขับขี่ล่วงหน้าได้ถึงหกเดือนนะครับก่อนที่ใบขับขี่ของท่านจะหมดอายุลงตามวันที่ที่ระบุอยู่ไว้ในใบขับขี่ คือก่อนหน้านี้เนี่ยการทำต่อใบขับขี่ล่วงหน้าเนี่ยก็สามารถต่อได้ก่อนวันหมดอายุสามเดือนนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็มีพี่น้องประชาชนนั้นไปทำใบขับขี่ไปต่อใบขับขี่กันอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับทางกรมการขนส่งทางบกก็เลยมีการขยายเวลาให้ท่านสามารถไปต่อใบขับขี่ทุกประเภทล่วงหน้าได้ ถึงหกเดือนนะครับก่อนที่ใบขับขี่เดิมของท่านจะหมดอายุ นอกจากนี้ในส่วนของผู้ที่ไปอบรมผ่านทางระบบออนไลน์นะครับก็เดิมเนี่ยมีอายุนะครับสำหรับการอบรมเนี่ยมีอายุสามเดือนก็ขยายระยะเวลาให้มีอายุถึงหกเดือนนะครับทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จะไปต่ออายุใบขับขี่ นอกจากนี้เนี่ยตามกฎหมายใหม่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบณตอนนี้เนี่ยหากว่าเราจะไปต่ออายุใบขับขี่ทุกประเภทเนี่ยท่านต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับโดยก็ต้องไปหาคุณหมอนะครับที่อยู่ใกล้บ้านนะครับไปบอกว่าขอใบรับรองแพทย์สำหรับการต่อใบขับขี่แล้วคุณหมอก็จะทำการตรวจสุขภาพและออกใบรับรองแพทย์ให้กับท่าน และอีกเรื่องหนึ่งที่ทางขนส่งฝากแจ้งเตือนมาตอนนี้ก็มีหลายท่านนั้นถูกล่อลวงนะครับถูกหลอกเชิญชวนนะครับบอกว่าจะช่วยในการทำใบขับขี่หรือว่าต่อใบขับขี่ให้กับท่านได้โดยที่ท่านไม่ต้องไปที่ขนส่งเลยนะครับแบบนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะครับซึ่งทางขนส่งนั้นฝากเตือนว่าอย่าหลงเชื่อบริษัทหรือว่า ผู้ใดที่แอบอ้างว่าช่วยทำใบขับขี่ให้กับท่านได้ เพราะว่าการทำใบขับขี่การต่ออายุใบขับขี่ผู้ที่ทำใบขับขี่หรือว่าผู้ที่ต่ออายุใบขับขี่เองนั้นต้องไปผ่านกระบวนการขั้นตอนต่างๆด้วยตัวเองเท่านั้น ไม่สามารถมีใครช่วยท่านได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อ เพราะบางท่านหลงเชื่อไปปรากฏว่าเสียทั้งเงินนะครับเสียทั้งข้อมูลส่วนตัวที่ทางกลุ่มที่แอบอ้างเนี่ยก็นำข้อมูลส่วนตัวของท่านด้วยไปด้วยและถ้าเกิดเขาให้ใบขับขี่ท่านมาอันนั้นถือว่าเป็นใบขับขี่ปลอมเพราะว่าท่านไม่ได้ทำเองใบขับขี่ไม่ได้ออกโดยกรมการขนส่งทางบกก็จะมีความผิดตามกฎหมายอีกส่วนหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะทำใบขับขี่หรือว่าต่อใบขับขี่ท่านต้องไปติดต่อด้วยตัวเองที่สำนักงานขนส่งในพื้นที่บ้านของท่านครับอันนี้เป็นข่าวล่าสุดสำหรับ ทางขนส่งที่แจ้งมานะครับอย่าลืมนะครับตอนนี้ทำใบขับขี่ต่อใบขับขี่ล่วงหน้าได้แล้วถึงหกเดือน และการต่อใบขับขี่ทุกชนิดต้องใช้ใบรับรองแพทย์ประกอบมาด้วย